จากที่ได้ไปเห็นต้นใบไม้สีทองในป่าในธรรมชาติแล้วนะครับ ตอนนี้จะมาดูใบไม้สีทองลักษณะที่ปลูกเพื่อขายเป็นธุรกิจนะครับ ก็เลยนัดกับพี่พัฒนากรที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่คลุกคลีรู้จักกับวิถีชีวิตของชาวบ้านเป็นอย่างดี ก็คือพี่สุริยะนะครับสวัสดีครับพี่
ดีครับ
อ่าเขาทำกันมานานเนี่ยครับอาชีพ
เอ่อ
เก็บใบไม้สีทองนะครับ
ก็ทำกันมานานนะฮะเมื่อก่อนนี่คือตั้งแต่ปีแรกๆคือตั้งแต่ปียี่สิบกว่าๆยี่สิบห้าประมาณนั้นนะฮะเขาก็เก็บในในในเขต
ครับ ครับ
พื้นที่ที่เป็นอุทยานที่เป็นเทือกเขาบูโดสุไหงปาดีแต่ตอนนี้เราพยายามพัฒนาคือให้เข้ามาปลูกในพื้นที่ของเขา
อ๋อ ครับ อืม
เพื่อที่จะผลิตใบไม้สีทองไปจำหน่ายครับผู้ประกอบการณวันนี้มีคนสนใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและก็ตอนนี้ขยายไปที่ที่หมู่บ้าน
ครับ
ตันหยงลิมอหมู่บ้านตอนหลังและก็ที่ในเขตอำเภอศรีสาครอำเภอแว้งอำเภอสุขิรินอำเภอจะแนะเนี่ยไปเกือบทั่วไปแล้วครับในเขตพื้นที่ของเทือกเขาบูโดสุไหงปาดีนะครับ
อืมอืม อ๋อ ครับ อืม <laughs> แล้วอย่างนี้เวลาต้องถามว่าเวลาพัฒนากรนี่ลงชุมชนนี่นอกจากมาส่งเสริมให้ปลูกแล้วต้องทำอะไรอีกไหมครับ
ก็ต้องมาคิดในเรื่องของการตลาดให้เขา
ครับ
นะครับและเรื่องของการจัดเก็บใบไม้
อืม
จัดเก็บใบไม้เนี่ยมันก็มีขั้นตอนมีเทคนิควิธีการของมันเพราะฉะนั้นเราหาผู้รู้เนี่ยมาสอนแนะให้กับ
อืมครับ อ๋อ
ชาวบ้านเพื่อชาวบ้านจะได้ทำได้และก็หาตลาด
ครับ อืม
ให้กับชาวบ้านที่ผลิตใบไม้นี้ได้เพื่อที่จะเป็นรายได้กับเขาครับเรามีห้วงเวลาประมาณ
อ๋อครับ ครับ
สามถึงสี่ เดือนเนี่ย
อ๋อ
เขามีรายได้ดีกว่าที่จะทำอาชีพบางอย่างเสียด้วยซ้ำคือหลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับ
อืม อ๋อหมายถึงว่าปีนึงนี้เขาเก็บใบไม้ได้สามเดือนสี่เดือนแต่ทำรายได้ได้มากพอๆกับอาชีพประจำเลยทีเดียวเดี๋ยวไปดูนะครับบ้าน
ครับผม ครับผม
ที่ทางพี่สุริยะมาส่งเสริมพัฒนาให้ปลูกต้นใบไม้สีทองจนทำเป็นอาชีพสองรุ่นแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไงเขาเก็บกันยังไงนะครับเทคนิคมีอะไรซับซ้อนหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับ ครับผม
นี่หลังนี้ครับพี่สุริยะ
ครับผมเนี่ยถึงแล้วครับ
โอ้ใหญ่มากเต็มหลังคาบ้านเลย
ครับ อันนี้ต้นเดียวนะครับเนี่ยที่ปลูกนี่ต้นเดียวแล้วก็ จะเลื้อยไปเรื่อยๆ
โอ้โห โอ้สวยมากเลยครับ โอ้ตอนนี้เข้ามาในบ้านแล้วนะครับทางเข้านี่เป็นซุ้มทำแบบเป็นที่ให้ตัวใบไม้สีทองเลื้อยนะครับ
จะขยายพันธุ์ได้เร็วมาก
ครับ
ครับ
นี่นั่งนั่งทำกันอยู่พอดีเลย
เดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวมีอะไรก็ได้สอบถามนะครับจากน้องนึกและก็ทีมครอบครัว
ครับผม พี่นึก
นะครับ
ได้ครับโอ้พี่นึกพี่นึกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ทำอะไรกันอยู่ครับ
กำลังจัดเตรียมเก็บใบใบไม้สีทอง
อ๋อ แล้วที่เห็นอยู่นี่นี่คือปลูกหรือว่ามันขึ้นเองตามธรรมชาติปลูกปลูกตั้งแต่ปีไหนเนี่ยครับ
ปลูกครับ ปลูกครับ ปี อยู่ประมาณนะครับ
ปีพ่อบอกปีสามสี่
ครับผม
แล้ว อ๋อปลูกห้าปีเริ่มเก็บได้
ครับ
ก็เก็บมาตั้งแต่ปีสามเก้า
ครับ
โอ้กับยี่สิบยี่สิบปีแล้วที่เห็นใหญ่ๆคุมบ้านเต็มหมดเลยนี่ ต้นเดียวครับ
ใช่ครับมีมีต้นต้นเดียวต้นมีต้นนี้ครับมีมีอยู่ต้นเดียวครับ
โอ้ โหนี่ไม่น่าเชื่อนะครับต้นใบไม้สีทองต้นนี้นี่นี่ต้นเดียวนะครับที่แผ่กระจายอยู่ทั่วทั้งบ้านนี่ขึ้นมาจากต้นนี้ต้นเดียวนี่เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะแปดนิ้วถึงสิบนิ้วได้นะพี่นึกนะต้นเดียวนะครับ
ครับผมครับผม
พี่ผนึกบอกนะครับว่าต้นที่ปลูกนี้ใช้การเพาะเมล็ด ซึ่งเมื่อต้นงอกออกมาแล้วนะครับ ก็จะต้องหาที่ให้ยึดเกาะ จะเป็นต้นไม้หรือว่าจะทำเป็นค้างก็ได้ครับ เพื่อให้เจ้าใบไม้สีทองได้เกาะเลื้อยขึ้นไป และที่ต้นเติบใหญ่ใบเยอะแยะแบบนี้นะครับ ก็เกิดจากการดูแลใส่ปุ๋ยบำรุงนั่นเองครับทำให้ตอนนี้ต้นใบไม้สีทองที่ครอบครัวพี่ผนึกปลูกไว้ แม้ว่าจะมีเพียงต้นเดียว แต่ก็สามารถสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวอย่างดีเลยแหละครับ
ปีหนึ่งนี่เก็บได้มีช่วงเวลาเก็บไหมครับ
เริ่มเก็บได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาถึงพฤถึงพฤศจิกาครับพอพอหลังจากพฤศจิกานี่มันจะ ร่วงผลัดใบก็แตกยอดใหม่เหมือนต้นไม้ปกตินะครับ
อ๋อครับแล้วเวลาเก็บนี่เก็บยังไงครับ
คือต้องขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ก็ปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านเนี่ยครับ
ใช่ครับปีนขึ้นไปใช้บันไดปีนข้างๆด้วยปีนขึ้นบนหลังคาด้วยครับ
อ๋อหน้าบ้านนี่เลยนะ
อ่าครับเอาตรงนี้ก่อนเลยเลยก่อนก็ได้ครับ
อันไหนคือแก่ไหนคืออ่อนพี่
อ่า อันนี้ที่เป็นสีชมพูนี่เราจะแกะดูก่อนก็ได้ครับดูถ้าอ่าครับผมดูว่ามันมีสีชมพูครบ
ครับ เปิดก่อน โอ้
ครบเต็มพื้นที่ไหมมีสีเขียวปนอยู่บ้างไหม
อ๋อ ครับผม
อ่าถ้าถ้านั่นคือก็เด็ดเด็ดมาได้เลยครับ
อันนี้คือที่มันเป็นใบสีชมพูนี่ส่วนใหญ่จะยังปิดพับอยู่ยังไม่เปิดออกมานะครับ
อ่าครับผม ครับผมครับผม
ก็ต้องเปิดดูเช็คอันนี้สีชมพูเต็มไหมพี่
สีชมพูเต็มเต็มครับ
ไม่มีสีเขียวปน
ครับผม
ใช้ได้ก็คือ
อ่าอ่าอันอันนี้ใช้ใช้ใช้ได้ก็เก็บเก็บลงมาได้มามาได้เลยครับ
อ๋อ เอามือหักตรง
ครับผม
ตรงขั้วที่ติดกับกิ่งนี้นะครับก็จะหลุดออกมาง่ายดายมากออกมาเป็นทั้งก้าน
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใบใบนี้ก็พี่พี่ลอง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 เด็ดมาได้เลยครับ
หักตรงนี้นะครับพี่นะ
ครับผมครับผม
นี่นะครับหักตรงขั้วมันอ่า
อ่าครับมันมันจะมันจะเก็บจะเก็บง่ายนะครับผม
หลุดเปาะออกมาเลย นี่ใช้ได้ เก็บใส่ได้
สงสัยต้องไปปีนอยู่ก็อยู่ข้างบนแล้วครับ
ใส่ต้องขึ้นนะ
<laughs> ครับผม
ที่เห็นนี่เยอะนะครับสีทองใช้ไม่ได้เลย
ครับผม
ยังไม่ถึงเวลาบ้างใช้ไม่ได้บ้าง โอ้โหโหตอนนี้หายไปหายไปบนหลังคาแล้วนะครับ ข้างบนนี่คือมีเถาของใบไม้สีทองนี่เลื้อยเต็มแล้วก็ค่อนข้างหนาพอสมควรนะครับ ข้างบนนี่รกมาก พี่นึกนี่เดินหายเข้าไปในหลังคาแล้วหาไม่เจอแล้ว บรรยากาศข้างบนนี้เป็นทุ่งใบไม้สีทองครับ หนาดูสิ ความหนานี่ดูจากข้างล่างอาจจะไม่สังเกตแต่ว่าช่วงแค่ตรงนี้ก็สูง ถึงประมาณหน้าอกเลยนะครับ ถ้าลึกๆกว่านี้นี่สูงท่วมหัว ญาติร้อนมาก <laughs> อ่าโอ้
อ่าครับพอขึ้นมาข้างบนนี้จะเจอเป็นเป็นเป็นสีเงินแล้วครับ
ครับ
อ่าสีสีเงินนี่ช่วงช่วงนี้ก็พอเก็บได้บ้างครับ
ครับ
แต่ว่าต้องเลือกสักนิดนึง
อ่ะเลือก
ต้องเลือกที่ว่าเป็นเป็นสีเงินจัดๆเหมือนใบนี้ครับ
ใบนี้
ใบใบนี้คือเก็บได้เลยครับ
อ๋อ อ่าข้างบนนี้จะเริ่มเห็นสีเงินแล้วนะครับ ข้างล่างยังไม่มี ข้างบนนี้อาจจะอยู่มานานโดนฝนโดนแดดชะ สีทองค่อยๆหลุดร่วงไปนะครับ ขนกำมะหยี่ค่อยๆหลุดไปก็จะเหลือเป็นสีเงิน อย่างนี้ก็ นี่จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ใช้ได้เหรอพี่ อันนี้ยังมีทองทองอยู่
อันนี้คือใช้อ่าใช้ได้ครับ
ใช้ได้
ครับผม
นี่นะครับ จากใบที่เก็บลงมาจากข้างบนหลังคาแล้วนะครับ เดี๋ยวลงมาทำขั้นตอนต่อไป ต้องทำอะไรต่อครับพี่นึก
ครับขั้นตอนต่อไปนี่คือเป็นการคัดแยกนะครับเป็นการคัดแยกใบที่ว่ามีตำหนิ
เก็บมาแล้ว อ
ที่เป็นืเป็นรูหรือว่าเราเก็บมาอาจจะมีสีเขียวปนอยู่อ่าอย่างอย่างเช่นใบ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 นี้ครับ
ม ใบนี้คือมี
ที่ที่หัวขั้วนี่จะมีสีเขียวปนอยู่คือคือใบอย่างนี้จะใช้ไม่ได้นะครับ
อ๋อ อ๋อ ตอนที่อยู่ข้างบนมันอาจจะมองเห็นไม่ชัด
อ่าใช่ครับ
อ๋อ ลงมา โอ้โห นี่มันก็นิดเดียว อย่างนี้ใช้ไม่ได้เลยเหรอ
อ่าใช่ครับมันต้องใบเอาแบบที่มีสีชมพูแบบล้วนๆเลยนะครับ
อ๋อ
ถ้าเราเอาใบสีเขียวไปเดี๋ยวลูกค้าจะทำตำหนิอะไรได้นะครับ
อ๋อ <laughs> ไม่ผ่านคุณภาพเดี๋ยวเสียชื่อ
อ่าใช่ใช่ครับ
อ๋อ โอ้โห
โอ้โห นี่นะครับ พี่เขาบอกว่าจะต้องคัดสรรเอาสุดยอดใบที่สวยที่สุดนะครับ โดยจะต้องมาคอยตรวจเช็คใส่ใจในรายละเอียดทุกๆใบเลยนะครับ ห้ามมีตำหนิเด็ดขาดครับ
อ่าใบสีทองที่ว่าใช้ไม่ได้นี่คือผมจะเอาไปตากแห้งให้ไก่กิน
อืมเอาไปทำเป็นอาหารไก่
ใช่ครับ
แล้วมันจะช่วยเรื่องของอะไรอาหารไก่
เพื่อเป็นการอ่าปรับเปลี่ยนสีของไข่แดงนะครับ
อ่า
มันจะทำให้สีของไข่แดงสีเข้มขึ้นครับ
อืม
จากปกตินะครับ
อ๋อ แล้วเดี๋ยวทำอะไรต่อครับ พอคัดได้อันที่สวยแล้ว
พอได้ขนาดแล้วผมต้องมาผ่านขั้นขั้นตอนการใส่หนังสือครับ
ใส่หนังสือเพื่ออะไรครับ
ใส่หนังสือนี่เพื่อจะให้ หนังสือนี้ดูดเอาความชื้น จากใบไม้ออกไปครับ
อืม อ๋อความชื้นนี่มันทำให้เกิดผลเสียยังไงเวลาไปไปทำใช้งาน
มันจะเป็นขึ้นราดำจะใช้ไม่ได้ครับ
ครับผม
ประมาณ สามถึงสี่ เดือนถึงจะส่งให้ลูกค้าได้ แต่แต่ว่าก่อนที่จะ สามถึงสี่ เดือนทุกสองสัปดาห์เราต้องมาเปลี่ยน
ครับ
เพื่อที่จะให้เพราะว่าตรงนี้มันมีความมีความชื้นแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เราต้องเปลี่ยนไปอีกสองสามแผ่น
อ๋อ
แล้วก็เลื่อนขึ้นขึ้นมาอยู่อยู่ข้างบนนะครับ
ครับ
ทุกสองสัปดาห์จนกว่าจะถึงครบสาม สาม สามเดือน
ครับ
ถึงจะแห้งสนิทแล้วก็ส่งลูกค้าได้
อ๋อ
คือเราต้องทำการจดด้วยว่าเล่มเล่มไหนชุดไหนเราเก็บวันไหนคือเราต้องจดบันทึกไว้
อาอ่า อ๋อ
นี่ถือว่าเป็นเคล็ดลับนะครับที่แต่ละเจ้านั้นเขาจะไม่ค่อยบอกกันนะครับนับว่าเป็นเทคนิคในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ ซึ่งพี่ผนึกเล่าให้ฟังนะครับว่าถ้าขายใบสดๆแบบนี้เลยก็ได้นะครับแต่ว่าจะได้ราคาแค่ใบละหนึ่งบาทเท่านั้น แต่ถ้าผ่านการทำใบให้แห้งสนิทแล้วแล้วก็อาจจะเสียเวลาไปสักหน่อย แต่ก็สามารถเพิ่มมูลค่าของใบไม้ใบนี้ให้เป็นใบละเก้าบาทเลยทีเดียวครับ
นี่นะครับ พี่นึกบอกว่าวิธี ดูว่าใบไม้สีทองที่ทับในหนังสือมาใช้ได้หรือยัง ก็ให้ทดสอบแบบนี้ถือแบบแนวนอนขนานกับพื้นดินแบบนี้นะครับใบจะต้องแข็งตั้งอยู่ได้แบบนี้อย่างนี้ถือว่าใช้ได้แล้วลองเทียบกับแบบที่เพิ่งเก็บมาก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ คือนี่ อันนี้จะอ่อนใช้ไม่ได้ต้องเป็นแบบนี้ถึงจะใช้ได้ดี แต่พอมาทำเป็นแบบว่าเอ่อเป็นสามมิติมีความโค้งความนูนจัดแต่งรูปทรงลีลาให้เหมือนธรรมชาตินี้
ใช่
มากขึ้นเป็นหลักพันเลย
ครับผม
โอ้โห